ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นั่นออกมานะครับก่อนที่คลิปนี้ยังไม่ออกมานะครับก่อนที่คลิปนี้ออกยังไม่ออกมาบอกไงนะอย่าเพิ่งไปฟังฟังฝั่งนู้นต้องฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย คลิปคลิปล่าสุดนี้ยังไม่ออกมา แล้วพอคลิปล่าสุดนี้ออกมา อ้าวแล้วทำไมมึงเงียบอ่ะ ทำไมมึงไม่รีบดำเนินการล่ะ นะตอนนั้นมึงออกมาโอ้โหแถลงข่าวนะยังไงเราจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายต้องฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย นะว่าเรื่องมันเป็นมายังไงนะครับเขาปฏิบัติตามหน้าที่ นะใช้ยุทธวิธีที่ถูกต้อง แต่พอคลิปออกมาเห็นคำถามคือนี่ยุทธวิธีที่พวกมึงสอนกันเหรอ นี่คือยุทธวิธีที่พวกมึงปฏิบัติกันเหรอ ที่ไหนเขาสอนมึงช่วยบอกกูหน่อย ถูกต้องไหม <laughs> แล้วเสร็จแล้วยังไงมึงไม่ออกหมายจับอ่ะ มึงไม่ขอศาลออกอนุมัติออกหมายจับล่ะ หมาตำรวจก็มี นะรับประกันได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้ไม่มีออกมานะแล้วไม่มีคลิปนี้นะ พวกมันก็ออกมาแก้ตัว พวกมันก็ออกมาปกป้องกัน พวกมันก็ออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ นะ เพื่อเข้าข้างพวกมันเอง แล้วก็ต้องบอกว่าเอ่อพอดีนะครับเนี่ยกล้องที่ติดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับเราซื้อมานานแล้วนะครับมันก็เลยนะครับติดติดขัดขัด มันก็เลยไม่สมบูรณ์เราพยายามที่จะนะครับตั้งนะครับงบซื้อใหม่แล้วแต่เราไม่มีงบเรากำลังตั้งงบอยู่นะครับเลยตอนนี้ยังไม่มีเหมือนกับที่ชั้นโรงโรงพยาบาลตำรวจอะนะครับกล้องเสียแม่งหกเดือนเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แม่งกล้องมาเสียพอดีเลยเจ็ดคนแม่งกล้องเสียหมดเลยทุกคนเลย นะครับ อย่าว่าแต่กล้องที่ไอ้เจ็ดคนนั้นเสียเลย กล้องทั้งด่านแม่งเสียหมดเลยป่ะ กล้องทั้งด่านแม่งเสียหมดเลยป่ะ แต่วันนี้พอเอาประชาชนเอามา แม่งยังจะออกมาแถอีก นะครับ เกิดมาไม่เคยเจอตำรวจเจ็ดตัวนี้เลยนะครับถ้าไม่มีหลักฐานมัดแน่นเอาผิดตำรวจยากครับ คนต่างประเทศเขาไม่อยากมาเที่ยวเมืองไทยเพราะเจอตำรวจถึงไทยแล้วมันมีอิทธิพล ข้อประชาชนโดยที่ไม่รู้มีรูปมี แถเป็นสันดานนั่นแหละครับ อันนี้มันคือพฤติกรรมของพวกมันหรือเปล่าไหนล่ะครับคุณบอกว่าคุณจะไม่ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณจะทำงานตรงไปตรงมาคุณจะทำให้ประชาชนเชื่อมั่นคุณจะทำให้ประชาชนศรัทธาคุณจะเป็นที่พึ่งของประชาชน นี่แหละครับคือที่พึ่งของประชาชนของคุณอะ ครับนี่แหละครับสิ่งที่คุณทำว่ามันคือที่พึ่งของประชาชนอ่ะ คุณทำแบบนี้มีประชาชนมีแต่ด่าคุณนะดิครับ และที่สำคัญครับ ตำรวจดีๆตำรวจที่เขาทำตัวดีๆตำรวจที่เขาทำตามกฎเขารักษากฎตำรวจที่ดีเขาโดนเขาพลอยโดนไปด้วย เขาพลอยโดนวิพากษ์วิจารณ์ไปด้วยเขาโดนด่าไปด้วยอะไรไปด้วย แต่คุณปกป้องไอ้พวกที่เลวๆเพียงไม่กี่ตัวเนี่ยเหรอถามหน่อยเหรอ ขอโทษทุกคนนะครับที่เขา ตำรวจทางออกมันเยอะทหารดีฝ่าไม่รู้จะเรียกตัวอะไรดีเนาะ นับเกินเยียวยาแล้วครับน่าเหนื่อยนะครับมีน้อยมากค่ะตำรวจดีๆ นะผมขอเรียกร้องเลยครับ นะผมขอเรียกร้องเลย ถ้าคุณเป็นตำรวจที่ดีนะครับคุณเป็นตำรวจที่ดี คุณต้องออกมาประนามนะครับไอ้ตำรวจเจ็ดคนนี้ นะครับถ้าคุณเป็นตำรวจที่ดี คุณต้องออกมาประนามพวกมัน มีปืนติดตัวก็ก่างแล้วแหละแบบนี้ถึงไม่ใช่ลูกหลานเรียนตำรวจตำรวจดีๆในประเทศไทยไม่มีเลยครับ หลักฐานมัดแน่นเลือกปฏิบัติหรือเปล่า อันเนี้ยไม่แน่ใจแต่มันเห็นได้ชัดนะครับ มันเห็นได้ชัดนะครับถ้าประเด็นนี้ อย่าเรียกเจ็ดคนนะครับให้เรียกเจ็ดตัว อ่าเจ็ดตัวนี้ใช่ไหม อ่า หนึ่งห้าเจ็ดต้องมาแล้วต้องมากกว่าหนึ่งห้าเจ็ดครับ นับ หนึ่งห้าเจ็ดพรบคอมกักขังหน่วงเหนียวนะครับประทุษร้ายนะครับซ่องโจร นะครับ เพราะอะไรครับ แม่งเจ็ดตัวนะ อันนี้มันคือซ่องโจรครับพรบอุ้มหายถูกต้องครับ นะครับจบมาโดนรุ่นพี่นะครับ สอนทำอย่างแต่สิ่งดีๆเดี๋ยวก็ย้ายก่อนครับ คือผมก็อยากจะรู้เหมือนกันครับถ้ามันแค่ย้ายนี่แสดงว่าแม่งชั่วแม่งเลวทั้งองค์กรเลย ถ้ามันแค่ย้ายนะ อันเนี้ยผมบอกเลยครับอย่างน้อยต้องออกจากราชการและ ส่งเข้าคุกอย่างเดียวครับ คุณต้องออกหมายจับ แล้วจับเข้าคุกเลย นะปิดย้ายสอบเงียบนะครับเป็นตำรวจถ้าไม่มีวินัยมันต่างอะไรกับกองโจรพี่พูดถูกใจครับสวัสดีครับคุณนักรบสวัสดีครับ ใช่ครับเจ็ดประชันบานนะครับนะไอ้เจ็ดตัวนี้นะครับผมบอกเลยตำรวจต้องออกหมายจับ แล้วก็จับเข้าคุกเอาไว้ก่อนเลย ส่วนจะส่งฟ้องเมื่อไหร่หลักฐานจะอะไรเมื่อไหร่ค่อยว่ากันครับ นะครับ เพราะอะไรครับแม่งหลักฐานแน่นขนาดนี้หลักฐานชัดขนาดนี้ แล้วดูสภาพคนเจ็บสิครับ ขนาดไหน นะครับถ้ามันไม่ออกหมายจับนะครับแล้วมันไม่จับไอ้พวกนี้ไปขังแสดงว่ามันพวกเดียวกัน แสดงว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีคนดีเหลือเหลืออยู่แล้วถ้าเป็นแบบนั้น อาชีพนี้เอือมระอาอยู่งงทำไมมันไม่ออกหมายจับครับท่านนะครับตำรวจอย่างนี้นะครับ ต่อชงลงได้ไงนะครับ น้อยถึงน้อยมาก ถ้าเป็นชาวบ้านนะครับติดคุกแล้วพี่นะครับ ก็นั่นแหละครับเสียเงินมากที่ภาษีไปคนดีอยู่ยาก นะครับ ขนาดคนไม่มีพฤติกรรมหลบหนีแม่งก็ออกหมายจับนะครับตอนที่มีคดีความเขาไปหามันเขาไปถามมันไปอะไรมันมันก็ยังออกหมายจับเขาแต่คดีแบบนี้ มันไม่ออกหมายจับเว้ย นี่มันแสดงให้เห็น ชัดเจนแล้วหรือเปล่าว่ามันช่วยเหลือพวกเดียวกันมันคือพวกเดียวกันสันดานเดียวกันหรือเปล่า สิ้นคนดีแล้วเงียบกริบนะครับ มามอบตัวแล้วก็ปล่อยกลับบ้านครับนะครับ เดี๋ยวก็ต้องด่านปล้น สิ้นคนดีแล้วแหละเงียบกริบผบตรช้าอย่างนี้ปลดดีไหม เอออันนี้ก็แปลกครับ ที่เรื่องนี้ผบตรนะครับทำไมช้าจัง นะ ที่เรื่องของดิไอคอนเรื่องของอะไรอะทนายตั้มเรื่องของพวกนี้โอ้โหผบตรออกมาให้ข่าวอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวจะจัดการเดี๋ยวจะดำเนินคดีเดี๋ยวจะไอ้นี่นะครับโอ้โห ความมั่นคงนะครับไอ้ไอ้ไอ้อ้วนก็ออกมาโอ้ต้องจัดการต้องดำเนินคดีเราจะปล่อยไว้ไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ แม่งแต่ที่ตำรวจทีไอ้เจ็ดตัวที่ทำ แม่งเงียบหมดผบตรก็เงียบ นะบิ๊กเต่าบิ๊กเต่าอยู่ไหน ออกมาประณามมาหน่อยสิ นะไอ้อ้วนมึงอยู่ไหน นายกรัฐมนตรีมึงคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มึงไม่ออกมาพูดอะไรเลยเหรอ มึงไม่ออกมาสั่งการอะไรเลยเหรอ แม่งเงียบหมด เหมือนพ่อปกป้องลูกผบตรทำได้อย่างเร็วอย่างรวดเร็วที่สุด ถูกค่ะ เพื่อลูกหลานนะครับอย่าเอาอนาคตนะฮะ แล้วไปด่านักรบด่านเถื่อน หาเงินส่งนาย ทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ ต้องรอท่านเรวัตมาจัดการหรือเปล่า <laughs> เนี่ย สิ่งที่มันเห็นได้ชัดครับต้องเข้าใจเรื่องเงินนะครับ ทำผิดเองตำรวจ เข้าใจไม่ได้ครับ เข้าใจไม่ได้ครับเรื่องนี้เข้าใจไม่ได้ครับ เราเราจะยอมรับความระยำตำบอลของพวกมันเหรอ เราจะยอมรับความระยำตำบอลแล้วไม่ออกมาพูดไม่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ออกมากลด่ามันเหรอ แล้วก็บอกเออต้องเข้าใจต้องทำใจอย่างนั้นเหรอทำอะไรพวกมันไม่ได้หรอกเหรออย่างนั้นเหรอครับ นะ กี่คดีเดี๋ยวก็เงียบ เงินเดือนก็ภาษีประชาชนบ้านเรามีเยอะ